สวัสดีจ้าทุกคนนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะก็กลับมาเจอกับพี่พลอยชมนะคะ ในช่องพลอยชมเพลินอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้พี่พลอยชมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นะจ๊ะก็มาที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็เป็นบ้านเกิดพี่พลอยชมนะจ๊ะตอนนี้พี่พลอยชมจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเที่ยวอำเภออู่ทอง ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าอำเภออู่ทองมีน้ำตก ซึ่งพี่พลอยชมก็เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้เห็นภาพน้ำตกของจังหวัดอู่ทองเนี่ยอำเภออู่ทองเนี่ยมันนานมากๆแล้วนะจ๊ะแบบหลายปีมากๆเลยแต่ตอนนี้คือฝนตกเยอะ มีน้ำเยอะเขาก็เลยแบบว่า มีน้ำตกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าน้ำตกมันจะสวยไหมมันจะเป็นมันยังไง มันจะเหมือนกับลูกที่เขาลงไว้หรือเปล่านะคะ ตามพี่พลอยชมไปเลยจ้า ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะหน้าผานะคะที่แกะสลักเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะคะก็ที่เขาบอกว่ามันมีน้ำตกแต่ว่า <laughs> พอมาจริงๆแล้วอ่ะเจอค่ะน้ำตกแต่ว่าเป็นน้ำตกแบบว่าที่เขาทำขึ้นมานะคะ น้ำที่มันไหลจริงๆอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วเนาะน้ำมันก็น้อยแล้วมันก็เริ่มแบบไม่มีแล้วค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยังมาชมความสวยงามของที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ก็แบบว่าทำไว้นะคะสำหรับแบบว่านักท่องเที่ยวนะคะ จะมาเที่ยวเนาะมาอำเภออู่ทองแล้วมีอะไรนะคะ ที่แรกก็คือที่นี่เลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเราก็จะมองเห็นรอบๆเลยค่ะ ถึงความสวยงามของธรรมชาติที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปดูจุดที่น้ำไหลนะคะ ถึงมันจะน้อยเรามาถึงแล้วเราก็ต้องไปค่ะ ค่ะทุกคนนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นน้ำตกนะคะที่เราเห็นกันในสื่อโซเชียลนะคะ ก็คือวันที่พี่พลอยชมมาน้องน้องแบบเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ เนื่องจากน้ำฝนมันไม่ได้ตกลงมาเติมแล้วนะคะ มันก็น้อยลงนะคะ น้ำมันก็แบบอย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆมันก็ยังคงมีไหลอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนที่ที่เขาถ่ายรูปกันนะคะ มันก็น้อยแต่ก็ได้อยู่บริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามค่ะ แล้วเราก็จะเห็นได้นะคะรอบๆนี่คือบริเวณคราบน้ำนั้นนั่นคือบริเวณที่น้ำเคยไหลนะคะ ตอนที่แบบว่ามีฝนตกเยอะๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ยังคงความสวยงามอยู่นะคะก็ถ้าเพื่อนๆมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอำเภออู่ทองเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่พลอยชมแนะนำให้มาเที่ยวกันค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณอีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งเป็นสันเขื่อนเนาะพอดีเราขับรถผ่านนะคะ แล้วเราเห็นว่าตอนนี้มันมีน้ำนะคะ น้ำมันเยอะมันน่าจะถ่ายรูปสวยเดี๋ยวเราก็จะแวะถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรามาจากหน้าผาหินแกะสลักพระใหญ่นะคะ เราก็ขึ้นมานิดเดียวค่ะ เราก็จะเจอสันเขื่อนแล้วก็จะเจอบริเวณตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมานะคะ ลองแวะมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ เดี๋ยวติดตามรูปสวยๆในเพจอีดอกบอกD ของพี่พลอยชมนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพี่พลอยชมนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ น้ำตกนะคะของอำเภออู่ทองนะคะ ซึ่งเกิดจากน้ำฝนนั่นเองนะคะ ที่ตกลงมาสะสมนะคะ เยอะมันก็เลยทำแบบว่าให้ไหลลงมานะคะ เป็นน้ำตกตอนนี้ก็แบบว่าเป็นกระแสนะคะ ที่โด่งดังตอนนี้ว่าอู่ทองสุพรรณบ้านฉันมีน้ำตกด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีน้องๆมาเล่นน้ำกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากฝนที่มันแบบ ไม่ได้ตกแล้วหยุดตกแล้วนะคะจำนวนน้ำก็น้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บรูปสวยๆกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มาชื่นชมนะคะ น้ำตกอันนี้นะคะพี่พลอยชมให้รีบมาแนะนำเลยนะคะ ว่าต้องมา อย่างมากถ้าเกิดฝนไม่ตกเติมมาประมาณน่าจะ1 สัปดาห์น้ำตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าหมู่บ้านสุวรรณภูมินะคะ เมืองอู่ทองอู่อารยธรรมนะคะ ที่มาจังหวัดสุพรรณนะคะอำเภออู่ทองแล้วพี่พลอยชมนะคะ นอกจากนะคะ แกะสลักพระองค์ใหญ่นะคะ พี่พลอยชมก็อยากให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ เลยมานิดหน่อยค่ะเป็นเส้นทางเดียวกันนะคะ เราก็จะมาเจอตรงนี้ค่ะ เรือสำเภานะคะลำใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ พี่พลอยชมคิดว่า ถ่ายรูปตรงนี้น่าจะสวยค่ะเมื่อก่อนมันก็จะมีเป็นใบเป็นอะไรนะคะแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่ได้กางใบเรืออะไร มันก็อาจจะดูแบบไม่สวยนะคะ แต่ว่าต่อไปอ่ะเขาคงจะพัฒนาเพื่อที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่พี่พลอยชมแนะนำสำหรับสาวๆสายเซลฟี่อย่างพี่พลอยชมนะคะ คนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้านะคะ ก่อนที่จะไปหน้าผาแกะสลักพระใหญ่นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปหมู่บ้านอู่ทองอู่อารยธรรมนะคะ ตรงนี้คือสะพานแรกนะคะ แล้วเราก็เข้ามามองทางขวามือค่ะ ก็จะเป็นแหล่งน้ำเป็นคันคลองนะคะ แล้วก็จะมีทิวหญ้าที่เขียวขจีมีต้นไม้มีแบบว่าดอกบัว คือสวยมากๆและธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นเช้าๆหรือเป็นเย็นๆนะคะ จะสวยกว่านี้แต่ตอนที่พลอยชมมาแสงมันเริ่มแข็งแล้วนะคะ ก็ไม่สวยมาก แต่ก็จะพยายามเอารูปสวยๆฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกด Subscribe พี่พลอยชมด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ และติดตามรูปสวยๆได้เต็มรูปแบบในเพจดอกบอกดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สาวสุพรรณต้องกราบขอลาไปเพียงเท่านี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า